สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญณชา จันทร์แสง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สามห้องวิทย์ทั่วไปหนึ่งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอัพคะแนนกลางภาคได้ห้าคะแนนผ่านสิบสองต้องแก้เจ็ดคะแนน แก้สามข้อค่ะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ บอกว่าปริมาตรมี สิบเอ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร และโจทย์ถามว่ามีค่ากี่โมลที่ เอส ที พี ก็คือจากสูตร จากสูตรโมลเท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ เพราะว่าปริมาตรก็คือ V ซึ่งแทนค่าได้ก็คือ โมลเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ จะได้ว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่าแก๊ส เอ็กซ์ สอง แปดสิบเก้าจุดหก ลิตร ที่ เอ ที พี มีมวล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัม จงหามวลอะตอมของ X และมวลโมเลกุลของ เอ็กซ์ สอง วิธีทำก็คือ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างก็คือบอกปริมาตร ปริมาตรเท่ากับ แปดสิบเก้าจุดหก ลิตร แล้วก็มีมวล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัม G โจทย์ถามมวลอะตอมของ X และมวลโมเลกุลของ เอ็กซ์ สอง ก็คือจะหาจากการเทียบสูตร มี มี G มี V ที่ เอ ที พี ก็คือ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ จะได้ว่าเท่ากับ แปดสิบเก้าจุดหก ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ตัดกันได้ C ได้สี่ แล้วก็เอา เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารสี่ เท่ากับ สามสิบหก ดังนั้น มวลโมเลกุลเท่ากับ สามสิบหก ต่อไปหา ต่อไปหา มวลโมเลกุล ไม่ ต่อไปหา มวลอะตอมของ X ก็คือมวลอะตอมของ X มวลโมเลกุลก็คือ ให้เอา มวลโมเลกุล หารด้วย จำนวน มวลโมเลกุล หารด้วยจำนวน ของมวล เท่ากับ สามสิบหก ส่วนด้วย สอง ดังนั้น x จึงเท่ากับ สิบแปด ต่อไปจะเป็นข้อที่สาม โจทย์ถามว่า นำโซเดียมซัลเฟต หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัม มาทำปฏิกิริยากับแบเรียมคลอไรด์ สองร้อยแปด กรัม โซเดียมคลอไรด์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัม ถ้าการทดลองนี้เป็นไปตามกฎทรงมวล ปฏิกิริยาดังกล่าวจะเกิดแบเรียมซัลไฟด์กี่กรัม โจทย์บอกว่ามีโซเดียมซัลเฟต หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัม แบเรียมคลอไรด์ สองร้อยแปด กรัม โซเดียมคลอไรด์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัม ถ้าการทดลองนี้เป็นไปตามกฎทรงมวล ปฏิกิริยาดังกล่าวจะเกิดแบเรียมซัลไฟด์กี่กรัม กฎตามกฎทรงมวล กฎทรงมวลก็คือสารตั้งต้นเท่าจะต้องเท่ากับผลิตภัณฑ์ ปริมาณของ กฎทรงมวลก็คือปริมาณของสารตั้งต้นจะต้องเท่ากับปริมาณของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเขียนได้ว่า ก่อนอื่นจะต้องรู้ว่าสมการดุลหรือยังนะคะ การดุลสมการก็คือ จำนวน จะต้องเท่ากัน Na มีสอง สารตั้งต้น N Na โซเดียมมีสอง แต่ผลิตภัณฑ์ มีแค่หนึ่ง เราจะต้องดุลสมการให้เท่ากันก่อนนะคะ ดุลสมการให้เท่ากันโดยคูณสองเข้าไปที่ NaCl หรือว่า โซเดียมคลอไรด์ จากนั้นก็แทนค่า ตามโจทย์ที่ให้มา ก็คือ โซเดียมซัลเฟตมี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัม แล้วก็แบเรียมคลอไรด์มี สองร้อยแปด กรัม ส่วนผลิตภัณฑ์ โซเดียมคลอไรด์มี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัม โจทย์ถามว่า แบเรียมซัลไฟด์มีกี่กรัม ก็คือ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวก สองร้อยแปด ก็คือ สามร้อยห้าสิบ หาแบเรียมซัลไฟด์ได้จากเอา สามร้อยห้าสิบ มาลบกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เท่ากับ สองร้อยสามสิบสาม กรัมค่ะ ดังนั้นแบเรียมซัลไฟด์จึงเกิด สองร้อยสามสิบสาม กรัม